สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมไม้รัชชานนท์ ผมจะมาพาแข่งรถกันนะครับไปดูกันเลย มาดิพี่เอามาดิพี่ เดี๋ยวไปจอดรอตรงเส้นไซนะจ๊ะ ไปแล้วเว้ย เราก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ดื้อ เฮดช็อต ที่โลยี สงสัย เฮดช็อต
โอ้ย
ไปจอดรอตรงเส้นชัยนะพี่ อึ๊บ จอดรอตรงเส้นชัยเลย เข้าแบบ slow motion ไม่จอดแล้วรถมันเบรกไม่อยู่ รถเบรกไม่ถึง <laughs> มาพี่มาเลยไปแล้ว รอทำไมเลยพี่ ไม่ได้ให้นำก่อนเลยอ่ะให้นำก่อนเลยอ่ะ ยังไงก็ตายใครเดินนั่น
มานะนี้มันเหมือนกัน
ไงไปแล้วคันหนึ่งแตกสวยไม่สวย ให้นำก่อนเห็นปะ ให้นำก่อนแล้วเนี่ยยังตายเลยโอ้ย มัวแต่บอกเลยเขาเฮดช็อตเลยเรา ไปแล้ว นึก ทำไมพวกนั้นมันตายบ่อยอย่างวะ ไปแล้วเรา
รอดไม่รอดรอดไม่รอดโอ้โหรอด รอดหรือเปล่าวะรอดอีก
เดี๋ยวไปรอตรงเส้นชัยนะพี่
โอ้โห
จึ๊บ รถเบรกอยู่เปล่าเบรกอยู่เบรกอยู่ไหมเบรกอยู่ไหม
สโลว์ต่างหาก
มันสโลละไปแล้ว
มันก็ขึ้นไม่ได้
เข้าแบบ slow motion ตึนตึนตึน พัมพาละดัมบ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 ัม แต่ตานี้เอารถคันเก่าไปแข่ง ไม่เอาดีกว่ามันกระจอกเกิน โอ้แป๊บเดียวตายเป็นฝูงเลยอะไรวะ ตอนแรกนึกว่าขี่ม้า คนเล่นภาษาไหนวะเนี่ย สงสัย น่าจะไม่ใช่คนประเทศไทยเลยมั้ง ต้องเป็นประเทศไหนสักประเทศนี่แหละ ไปแล้ว หนีไม่รอ รอมาดิ ปุ๊บ ตึ๊ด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 
อ๋อ
เดี๋ยวไปรอนะพี่บ๊ายบายไปแหละ ไปรอที่จุดเส้นชัย เทมทะเทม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  ตึ๊ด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  อ่ะพี่นำก่อนเลยอ่ะ โหไม่ต้องนำแล้ว ผมรถแรงกว่าไปแล้วเฮ้ย เฮดช็อต อ่ะ เมื่อกี้เหมือนอะไรแวบๆวะใครนำเนี่ยต่อให้นำหน้าทุกคนเลยอะไปเลยไป ยังไงก็แซงอยู่ดี ยังไงผมก็แซงอยู่ดีมาดิพี่ เห็นไหมผมบอกแล้วยังไงผมก็แซงอยู่ดี ไปแล้วเฮ้ย ไปไป ยังไงก็แซงได้บอกแล้ว ไปเลย ไป อุ้ยเฮดช็อต เร่งเบาๆ